สวัสดีครับ กลับมาพบกับรถนางฟ้าครับ วันนี้ได้ NSR ตัวแรกครับ หรือว่า NSR ตาเหลี่ยมนั่นเองครับ เข้ามา 1 คัน อันนี้ก็เช็ครายละเอียดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ NSR ตาเหลี่ยม คันนี้เอกสารครบโอนนะครับ ภาษีขาดเกิน ป้ายทะเบียนมีนะครับ เป็นป้ายทะเบียน แบบใหม่ละใหญ่ ๆ นะครับ รายละเอียดโดยรวมคันนี้ตอนที่ผมไปได้มาก็เหมือนเจ้าของเขาไม่ได้ใช้นะครับ ติดทหารแล้วก็จอดหลายเดือน ก็มาเช็คค่อนข้างหลายจุดอยู่ ตอนได้รถมาก็ สตาร์ทติด แต่ว่ามันก็ดู ไม่ค่อยสมบูรณ์มาดู เหมือนมันสะดุดอะไรต่างๆนะครับ และเอาไปขี่ยังไม่ถึงโลเลยครับ ความร้อนขึ้นปิดเลยนะครับ NSR สาย NSR นะครับ ตากลมตาเหลี่ยมปัญหาคือถ้าวัดรอบไม่ขึ้นนี่ ถ้าสายไม่ขาดนะครับ เฟืองปั๊มน้ำแตกนะครับ เฟืองปั๊มน้ำแตก แล้วก็ความร้อนจะขึ้นไวมากนะครับ ขี่ไม่ถึงโลความร้อนขึ้นสุดเลยก็คือน้ำมันไม่วน มันไม่ใบพัดปั๊มน้ำมันไม่หมุนนะครับเขาเรียกเฟืองแกนปั๊มน้ำมันแตกนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยครับ ต้องเปิดฝาคลัตช์มาเปลี่ยนเฟืองปั๊มน้ำเป็นอย่างดีเลยนะครับ เป็น ตัวเฟืองพลาสติก แล้วก็เกลียวแกนปั๊มน้ำนี่เป็นเหล็กนะครับ ค่อนข้างหลายตังค์อยู่นะครับ เปิดฝาคลัตช์ออกมาแน่นอนครับ ประเก็นฝาคลัตช์น้ำมันเครื่อง ต้องเปลี่ยนใหม่หมดครับหม้อนุ่งหม้อน้ำต้องล้างใหม่หมดเลย อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ผมเปลี่ยนสายวัดรอบใหม่ให้ด้วยนะครับ สายวัดรอบได้มาขาด คันนี้ มีของนะครับ มีของแล้วผมไปเทสเรียบร้อยแล้วรถวิ่งดีมาก และที่สำคัญคือ รถมันมีทรงละ รถมันมีทรงแล้วรถมันมีของ ทรงแบบนี้ก็คือใส่เป็นล้อขอบ 17-18 นะ เป็นล้อทองของ Super Deck นะครับ ยางก็เป็นของ IRC นะครับ หน้าลายตรงหลังลายแม็กซิ่งนะครับ ยางก็ยังใหม่อยู่เลย ดุมหลังครับ ยอดนิยมดัมแดดนะครับ ดัมแดด จะเป็นแบบนี้เลย มือลิงมีเนียมสวยงามนะครับ อาร์มีเนียมตรงรุ่นนะครับเขาเรียกอาร์มกล่องใหญ่ นะครับ นี่ท่อแดงบางทรายทั้งปลายท่อแล้วก็ตัวท่อตรงรุ่นของ NSR ตากลมตาเหลี่ยมเลยนะครับ แล้วก็เกียร์โยง เป็นแบบดัมนะครับ มีเนียม นี้เบรกได้นะ ใช้ได้ดี แต่ว่ามันกดลงเยอะหน่อย โช้คหลังเปลี่ยนมาใหม่ครับ ของ YS ซับดี นะครับ สีโครงก็ยังโอเคครับ สี ชุดสีก็ยังสวยอยู่ยังเงา สีโครงและชุดสีผมตีไปให้ประมาณ 70-80% แต่สีฝาครอบคลัตช์เนี่ยสวยทั้งซ้ายทั้งขวาเลยฮะ ใส่เป็นคาบูเคเหลี่ยมนะครับเปลือยกองผมเจาะใส่2ทีได้ให้แล้วนะครับแล้วก็สายตัวนี้ก็ใส่เป็นแบบสาย2ที 2ทีอะไรก็แยกปกติตอนแรกมันมามันไม่ได้เสียบครับรถมันก็ไม่ค่อยเรียบร้อยแหละ ที่เห็นอยู่นี่คือเป็นวาล์วมือครับของช่างกล ตัวนี้เวลาวาล์วเราเสียเป็นอะไหล่ทดแทนนะครับราคาประหยัดใช้ได้ดีด้วยนะฮะเปิดปิดตามคันเร่งเลยลักษณะนี้ก็คือวาล์วปิดเปิดคันเร่งไปก็วาล์วเปิดนะครับจนสุด ครับขี่ดีนะครับผมไป test แล้วรถวิ่งดีนะครับไม่มีอาการล้อลอกเปิดคันเร่งก็มาเลย นะครับอกด้านล่างก็จะมีเย็บอยู่ นะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้เก็บรายละเอียดมากมาย ครับชุดหน้าเดิมบังโคลนเหลือง นะครับต้องบังโคลนเหลืองเท่านั้น ไฟหน้าเหมือนเปลี่ยนมาใหม่นะ แล้วก็สวิตช์แฮนด์ แต่ง นะครับหน้าไมค์เกจความร้อนขึ้นนะครับความร้อนปกติสายวัดรอบผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้ว วัดรอบขึ้นไฟเกียร์ว่างขึ้นนะครับตอนแรกไฟเกียร์ว่างก็ไม่ติดก็เปลี่ยนเซ็นเซอร์เกียร์ว่างใหม่ครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ระบบไฟติดครบนะไฟเลี้ยวไฟซ้ายไฟหน้าต่ำสูง ไฟเบรกก็ติดนะครับไฟเบรกติดปั๊มบนนะครับเป็นปั๊มเบรก110แท้แล้วก็สายถัก ก็จะมีแค่แต่นะครับที่มันไม่ดัง เขาน่าจะผมหาสายเสียบไม่เจอนะมันเป็นประกับแต่งด้วยไอตัวแต่เนี่ยมีอยู่แต่ผมหาสายเสียบไม่เจอ แล้วผมก็ไม่สามารถที่จะ ทำสายมันมาเสียบให้มันดังได้นะความสามารถไม่ถึงขาก็เอาไปทำเองนะครับ นี่นะฮะ ฝาครอบจานไฟนี้สวยเห็นไหมประเก็นใหม่ๆเลยเหมือนเจ้าของแจ้มาเครื่องเหมือนเขาเพิ่งฟิตใหม่แต่ก็อย่างว่าแหละฟิตใหม่แล้วก็จอดนานนะครับหลายเดือนติดทหาร กุญแจมีดอกเดียว นะครับขันได้หมดเลย3จุด ครับ ประมาณนี้ โซ่สเตอร์เลสแต่อันนี้ผมก็ไม่ได้ล้างแบบสะอาดนะมันก็จะมีคราบขี้ดินอยู่ มาฟังเสียงสตาร์ทติดง่ายครับ เปิดไฟ ไฟเลี้ยว ครับไฟสูงไฟต่ำ ครับต่ำสูงติด ระบบไฟติดครบนะขาดแค่แต่อย่างเดียว นะครับให้ดูไฟเบรก เดี๋ยวผมตั้งเร่งมันนิดนึง เครื่องยนต์เงียบกริบครับ น่าจะฟิตมาใหม่แหละ เนี่ยรอยประเก็นฝาคาดที่ผมเปลี่ยนใหม่ประเก็นกลางก็ยังใหม่ๆอยู่เลยก็น่าจะฟิตมาใหม่แล้วครับ นะครับไม่มีเสียงดังไม่มีเสียงหอนเลย ก็รอบบิดติดมือครับอย่างที่ผมไปเทสมาก็คือรถมันวิ่งดีนะครับขับสนุกไม่ต้องรอรอบไม่ต้องเค้นรอบนะครับเปิดคันเร่งมาก็ ไปเลยครับ ขับสนุก ที่สำคัญคือราคาไม่สูงด้วยนะคันนี้เครื่องดีได้ท่อ แดงบางซ้ายด้วยแดงบางซ้ายเบิกใหม่นะครับ 8,900 ท่อเลส นะพอตั้งเร่งก็ตั้งเร่งเยอะไป <laughs> พอตั้งเบามันก็จะดับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาอะไรเงี้ยก็ติด ครับ ไฟพามา ขายแค่แต่นะครับไฟเลี้ยว ก็ประมาณนี้ ราคา NSR ตาเหลี่ยมคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 16,900 บาทนะครับ 16,900 บาทเอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ ใครที่สนใจโทรมาแล้วเบอร์ 0634255989 นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยตักมาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับในตัวเมืองสามารถมาชมตัวจริงได้ท่านใดไม่สะดวกนะผมสามารถจะส่งได้ทั่วไทยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นรถมือสองนะครับมันไม่มีอะไรสมบูรณ์ 100% นะครับลูกค้า ทำความเข้าใจนะครับคิดจะเล่นรถเก่าก็ศึกษานิดนึงนะครับ โดยรวมที่รีวิวไปผมว่าผมรีวิวรายละเอียดแล้วก็ชัดเจนนะครับ ถามว่าคุ้มไหมผมบอกเลยคันนี้โคตรคุ้มฮะเพราะว่าเจ้าของทำหมดเยอะครับหมดเยอะ 20,000 กว่านะครับ แต่ด้วยนะมันทำมันปั้นนานแล้วลงอะไหล่อะไรก็คุ้มแล้วตำหนิก็สีนิดหน่อยนะครับตำหนิการใช้งาน 70-80% นะครับล้อ 17-18 ท่อเลสแดงบางทราย นะครับอลูมิเนียมเกียร์โยงดุมดำ นะครับ คุ้ม 16,900 บาทครับ NSR ตาเหลี่ยมก็รีวิวประมาณนี้ครับคลิปหน้าเดี๋ยวเป็น TZR นะครับผมได้มาแล้วแต่ยังไม่ได้ล้างเลย คันนั้นก็ใครหาอยู่ก็เดี๋ยวรอชมคันนั้นภาษีเต็มด้วย ลาไปก่อนสวัสดีครับ